ครับโอเคครับสำหรับจุดที่3เดี๋ยวผมจะพาลงไปเบิ่ง ไปไหว้พญานาคครับ จุดนี้คือจุดพีคเลยครับ แล้วต่อไปเป็นสะพานใหม่ผาแดง ซึ่งในปีที่แล้วผมมากับลูกๆจุดตู้ให้ เขาเต็มๆเลยแต่ผมไม่ได้ซื้อเสียดายอยู่
เดินไปลอดของเลย
นี่ครับถ้างานลงไปครับ ย่างลงไปพวกไกลเลยครับ นี่ระหว่างทางมีผาแดงพอ ผาแดงได้ครับ ก็จะเป็นโขดหินยางลงไปสิแหละครับ โขดหินเป็นพระ ส่วนมากคนจะมาถึงจุดนี้ครับจุดเด่นครับนี่ครับ พญานาคมุกดา อาจจะเป็นพญานาคมุกดาครับผมก็ จำบ่ได้กัน
ว่าเรื่องเงินน่ะไม่ใช่ปัญหาสำหรับหนูหรอกแต่ว่าถ้าพี่บอกมาตรงๆ ถ้าเกิดว่า มันทำอะไรวะ
เดี๋ยวผมถามเราก่อนถาม
พญานาคครับ นี่ช่วงเช้าคนบ่ค่อยหลายปานใดครับ นี่เบิ่งลูกชายลูกชายได้หยังมา นี่เจอลูกชายแล้วครับ
เดี๋ยวยายขึ้นเดี๋ยวนี้
เจ้าคุณได้อะไรครับ
วางก่อนครับ
เจ้าคุณได้อะไรครับ
เกื้อกูลเขียนชื่อตัวเองครับเดี๋ยว
อ๋อเจ้าคุณเขียนเอาเขียนโชว์พ่อหน่อยสิ
เดี๋ยว แม่เอาออก
เขียนข้างหลังที่แม่ยานเลย
เอาเขียนให้พ่อดูหน่อย
เขียนเลยเขียนชื่อตัวเองเนี่ย เขียนชื่อตัวเองครับ นี่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้
เบิ่งลูกชายครับลูกชายจะเขียนครับ จะเขียนว่างเด้อ
เขียนชื่อตัวเอง
เด็กชายเลย เฮ้ย
พี่ก้าล่ะ
เบิ่งดูครับ
เขียนดีวะ เขียนชื่อตัวเอง
อยู่เตรียมอนุบาลนี่ครับ
เดี๋ยวแม่ล่ะ
อื้อหือ เขียนชื่อได้
ไหนเขียนใครบ้าง
ตัวหนังสือ
ยิ้มขึ้นมาเห็นเลย โอเค
อะไรชื่อตัวเองเขียนไม่ถูกเหรอ เหรอ อืม ตัวหนังสือว้าว เก่งเลยวะ พี่ก้าวเขียนยัง
พี่ก้าวเขียนแล้ว แม่ของลูกชายของลูกสาวเหรอวะ
เอาละเอาของไพ่กับของมือครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ <laughs> ลูกชายสิลูกชายเดี๋ยวไอ้โจ้วะ ปีที่แล้วเต็มๆนะครับของลูกชายนะ ลูกชายมหาเฮง
ถูกเอง
<laughs> เอื้อนนะ
โอเคโอเคมันเขียนถูกด้วยก้าวลอยอยู่ เขียนถูกสิน้องเขียนเองเลย
ตัวสีสวยด้วย คนอะไรทั้งหล่อตัวสีก็สวย
โอเค
ปากกาใครอะคุ้นๆมันปากกาพ่อเลยนะ
โอเควางไว้ในนี้ ไปผูกเองไปผูกนู่นไป
ไหนไหนไปผูกตรงไหนไปดูดิ จะผูกตรงไหน
ไปตามพ่อไปตามพ่อ
มาเร็วมาเร็ว นี่ครับ แดดส่องครับแม่มาคอยเห็น เนี่ย <laughs> ตามมึงลูกสาวกับลูกชาย ลูกชายกับลูกชายจะไปผูกใส่ คลิปนี้เพิ่งง่ายๆไปเลยครับ
แล้วกูมาผูกตรงนี้ก็ได้นี่ จะได้ล่มๆมา
ถ่ายง่ายๆไปเลย
อุ้ยรอด้วย โอ้พี่ก้าวบางหมดเลย อะ
ชุดนี้เราจะเอาไว้จุดที่บ้านเหรอ
จุดนี่แหละ เออให้ลูกชายเป็นคนจุด ไป ถือไป
พ่อแม่แล้วก็ ดี โดน
ได้ เดี๋ยวพ่อถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อนนะ
ไม่ลูกถ่ายรูปก่อนไม่ขึ้นไปไม่ขึ้นไป